วิธีการนะครับให้เรานะครับเข้าไปที่นะครับ Google Chrome นะครับผม Google Chrome ของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับให้เราพิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด Enter นะครับเราจะเข้าไปที่ตัวแรกตัวนี้นะครับผมจากนั้นนะครับแถบข้างบนนะครับ เราจะเจอคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ ตัวแรกเลย จากนั้นเนี่ยนะครับให้เราสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับผมมันจะมีให้เราเลือกเป็น Windows 64 บิตกับ 32 บิตนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆว่า Windows ของเราเนี่ยเป็นกี่บิตนะครับผม ให้เรานะครับเข้าไปที่นะครับ This PC ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราคลิกขวาที่ This PC ฝั่งซ้ายมือตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเลือก Property ข้างล่างสุดนะครับผมเราก็จะเจอตรงนี้นะครับ System Type มันจะพิมพ์บอกว่าตรงนี้เขียนบอกว่า 64 บิตนะครับผมจะเป็น 64 บิตนะครับ ทีนี้เรากลับไปที่หน้าดาวน์โหลดกันนะครับผมก็จะเลือกนะครับ ตรงนี้เป็น Windows 64 บิตนะครับ ผมก็จะกดดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราพับหน้าจอตัวนี้ลงนะครับ อยู่ข้างบนขวามือนะครับ เมื่อเราพับลงแล้วนะครับ ให้เราไปที่คำว่า This PC นะครับผม จากนั้นเนี่ยเลือกไปที่คำว่านะครับดาวน์โหลดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดถัดไปนะครับแล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ อันแรกเลยกดถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับกดติดตั้งนะครับ ให้เราเลือกเป็นตัวนี้นะครับ Do not application แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็รอจนกว่าจะดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด no นะครับผม
จากนั้นนะครับให้เรานะครับเข้าไปที่นะครับปุ่มบวกข้างบนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับที่ช่องค้นหานะครับ ให้เราพิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเจอคำว่า barcode extension ตรงนี้นะครับผมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเจอนะครับผมคำว่าดาวน์โหลดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน2.3.0 นะครับ กดดาวน์โหลดเข้ามาเลยนะครับในตรงนี้กด keep หรือว่าเก็บไว้นะครับผมมันก็จะดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาให้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับกดแว่นขยายข้างล่างตรงนี้นะครับ ค้นหาแล้วก็กดคำว่า search คำว่านะครับ D A D R A W นะครับ draw นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ เราจะเจอคำว่า Tools นะครับผม แล้วก็เลือกคำว่า extension manager นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เลือกคำว่า add ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับเลือกไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็ให้คลิกคำว่า barcode 2.3.0 ตรงนี้นะครับที่เราดาวน์โหลดมา นะครับ แล้วก็กด accept นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ กด close ออกได้เลยนะครับ แล้วก็ restart now แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมจะโหลดลงข้างล่างตัวนี้นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เรามาดูที่ insert นะครับ แล้วก็ object นะครับ เราจะเจอคำว่า barcode ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถจับหน้ากระดาษแล้วก็พิมพ์ barcode ได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ